กัดลูกคอกเหรอ คอกนี้เหรอ หรือปลาเดียว เอาดีกว่านี่ เสียงตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ โดนครับผม หลุดเปล่าไม่หลุด เห็นอยู่แล้วครับ รู้อยู่แล้วครับว่ามัน มันมีปลา มันมีปลากัดลูกปลา คือเห็นอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยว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 แป๊บนึง โอ้ย เนี่ยครับ คือเห็นอยู่แล้วนะครับว่ามันกัดลูกปลา นะครับก็เลยตีใส่เข้าไป นะ นี่ครับเป็นปลาช่อนนะครับ นี่ กัดแร็พเตอร์ครับ สีเขียว เลือดเต็มปากเลยนะครับโอเค นะฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางค่าย balllure นะครับ คันที่ใช้ก็เป็นคันของ Bison เอส ทู ครับ ตัวใหม่เลย นี่ นะครับ เป็น Bison เอส ทู นะครับ เอส สอง ตัวใหม่นะครับสายเป็นสายของ Black Evil นะครับ สาย พี อี เป็น พี อี สองนะครับ Black Evil โอเคฝากผลงานไปด้วยครับ เหยื่อยางค่าย balllure คัน Bison เอส ทู นะครับแล้วก็สาย พี อี ของ Black Evil นะครับปีศาจดำ Very good.